เบื้องหลังของพื้นที่ที่หนองจานคนที่อยู่ตรงนี้คือเจ๊รัตน์และบอกว่าลองดูคลิปนี้ให้ดีๆเป็นคลิปที่เจ๊รัตน์กำลังขนของจากชายแดนหลักฐานสำคัญตัวนี้ถามว่าเห็นอะไรเห็นว่าเขาขนของเสร็จปุ๊บแล้วรถคันนี้มันไม่ได้ไปที่ด่านปกติที่เอาไว้ขนของที่มีแบบเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรอะไรตรวจแต่กำลังสงสัยว่าตอนนั้นเป็นการลอบขนผ่านเส้นทางธรรมชาติหรือเปล่า
ครับ
คุณผู้ชมคะแล้วด้วยความที่ชาวบ้านเนี่ยมันหน้ากำนันลีกับเจ๊รัตน์อยู่แล้วเขาพยายามเก็บหลักฐานเพื่อจะดูว่าสองคนนี้สีเทาหรือเปล่าทำธุรกิจผิดกฎหมายไหมคลิปที่เห็นคือเห็นบอกว่าเจ๊รัตน์เนี่ยกำลังขนของจากโกดังของตัวเองนะคะบางทีขนเป็นวัวควายด้วยนะก่อนหน้าที่เราไปคุยกับเจ๊รัตน์บอกโอ้ฉันขายแค่เครื่องดื่มชูกำลังพยานบอกไม่จริงขายของอุปโภคบริโภคทุกอย่างที่ตลาดฝั่งกัมพูชาต้องการเพราะฉะนั้นนี่คือโชห่วยเจ้าใหญ่นะคะ
คุณดาราคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะคู่กรณีเจ๊รัตน์เคยร่างเอกสาร ร้องในส่วนของกองปราบ ซี ไอ บี มาแล้วแล้วก็บอกว่าเนี่ยกำลังที่จะไป นำเสนอไปเพราะบอกว่าอย่างเช่นของเนี่ยนะที่มีการเอาออกไปส่งเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นของที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วพวกวัวพวกควายพวกนี้ถ้าจะออกมันต้องผ่านแล้วก็ต้องมีหนังสือรับรองเท่านั้นยังไม่พอเห็นบอกว่ายังมีการนำเข้าสินค้าแบบผิดกฎหมายเข้ามาอีกเอาออกไปแล้วยังเอาเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เถื่อนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเพราะฝั่งตรงข้ามเขาบอกมันสามารถไปพวกคาสิโนคาสิโนได้ ค้าแรงงานกรรมกรชาวเขมรเข้ามายังประเทศไทย คิดเป็นรายหัวนำสินค้าหนีภาษีจากไทยเข้ากัมพูชา ผ่านทางช่องบ้านหนองจานตรงหลักเขตที่ สี่สิบหก คนเขารู้หมดแล้วแล้วฉันก็มีหลักฐานตรงนี้ด้วยวันนี้ก็บอกนะมาเป็นโกดังฝั่งไทยของเจ๊รัตน์และก็ข้ามไปส่งที่เขมรเห็นบอกนะฮะคุณผู้ชมน่าจะมีการเคลียร์เส้นทางอะไรบางอย่างถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐบางคนเพื่อที่จะเอาขนของผ่านชายแดนธรรมชาติปิดหูปิดตาไปซะจะได้มองไม่เห็น
ดิฉันเป็นพยานให้กับเจ้าของที่ เพื่อยืนยันว่าเออเนี่ยมันแผ่นดินไทยนะ แล้วคุณจะอ้างว่า ทหารเขมรมาขายให้คุณคุณซื้อจากใครคุณเอาสัญญาซื้อขายนั้นมาดูทหารเขมรสมัยก่อนไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทคูณคูณห้าร้อยไร่เนี่ยคุณคิดว่าเป็นตัวเงินเท่าไหร่ห้าหกล้านสมัยก่อนคิดว่ามันมันแกจะมีเงินขนาดนั้นเลยทุกวันแกยังพูดอยู่เลยว่าแกเป็นหนี้เป็นสินเออแล้วผู้ใหญ่บ้านหมู่สามเนี่ยคุณก็ต้องออกมารับผิดชอบเพราะว่าคุณในคลิปไฟสุดท้ายเนี่ยแกก็บอกว่าผู้ใหญ่เป็นคนเซ็นรับรองคือโชห่วยทั้งหมดที่ประเทศไทยเรามีแกก็ ทำเราไม่ได้ใส่ร้ายเรามีคลิปเราไล่บี้ตั้งแต่โกดังแรกหนึ่งสองสามมีคลิปหมดทุกอย่างแล้วถามหน่อยว่าคนเราธรรมดาไปสร้างโกดังติดชายแดนอ่ะคุณตอบได้ไหมคุณไปสร้างเพื่ออะไรก็เพื่อลักลอบนำสินค้าออกนอกประเทศ ใช่ช่องธรรมชาติแสดงว่าแกต้องมีศัตรูเยอะ เออแกมีศัตรูเยอะแน่นอนเพราะว่าคนบ้าที่ไหนจะมาพกปืนทีปืนทีหนึ่งสี่กระบอกมันเป็นไปไม่ได้ต่อให้ไปพูดกับพระพระก็ด่ามัน